พาชมตลาดนะคะ วันนี้วันที่10เงินเดือนคนเฒ่านะเจ้า เงินคนเฒ่าออก อ่ะมีขนมอะไรคะ
ขนมไข่หมูก็มีผักกูดค่ะ คือก็มีนะคะ
อ่ะก้าผักนะคะ ก้าผักสวยๆเจ้า ของคุณพี่สอนนะคะ เจ๊แดงไงยัง ไข่เป็ดนะคะใหม่ๆสดๆแคบหมูนะเจ้า คุณยายมีอะไรมั่ง
อ๋อ แอดจิ้นหมูก็แกงอ่อม
ข้าวเหนียวก็มีเนาะ
ข้าวเหนียวก็มีเจ้า แต่ของหวานยังมาถึงเจ้า
นี่แกงยัง
แกงอ่อมจิ้นหมู
เอานะคะ10 บาทค่ะแหม ไม่เอ็นไม่เอาอะไรเหรอ
เอาอะไรคะเขาก็ไม่ค้าเนี่ย นั่งกันอยู่เนี่ย มานะเจ้าวันนี้ตลาด วันนี้ไม่กล้าลองปลาขาว
เจ้า
ไม่กล้าคนสวย ไปไหนมานี่การไหน
จากสนุกเปล่าว่ะ
จะน้ำเปา อ๋อ
คนมดเห็นคนไหน
คนกะ มาละ เดี๋ยวป้าน่ะเปิดวางนี่
มาเขาก็ยก
ไข่ยังไม่มา
พืชผักสวนครัวนะคะ
อ๋อไข่
ไข่ไก่ก็มีนะคะ
โอ้ระวังโควิดกันนะมาเยอะละลอกใหญ่ละ
มีอะไรคะคุณยาย
แมวนี้มีเมี่ยงคำมีข้าวแตนและมีน้ำมะพร้าวน้ำกระเจี๊ยบค่ะ
โอเค
มาได้เลยนะคะ
นั่นยังนะ ข้องแกนกี่บาท
ข้องแกน50 บาทค่ะ
ข้องนะเจ้า50 บาท
เดินค่ะถั่วต้มข้าวโพด ขิงก็มีวันนี้
ขิงแตง
อันนี้เป็น ได้ลงทะเบียน
ไปลงหรือเปิดไปขายปุ้นไหมเดี๋ยวเปิดก็ไปแล้ว
ใจว่ามัน
แม่ เดี๋ยวมันเปิ้ลแม่คนเดียวนะ
เออเออเออย่างโลดเลยแม่ นี่นะคะธกส
กินนะ
ห้วยสัก เชิญนะคะ วันนี้ค่ะ